สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา ถ้าหากเราพูดถึงชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทย ก็มีมาจากหลากหลายประเทศสำหรับบางคนก็มาพักผ่อน ส่วนบางคนก็มาทำธุรกิจ และบางคนก็มีเหตุผลของการมาที่ประเทศไทยที่แตกต่างกันไป และสำหรับวันนี้นะครับ แอดจะขอพาเพื่อนๆไปดูกันว่า เหตุผลที่แท้จริงแล้วชาวต่างชาติ เข้ามาประเทศไทยเพราะอะไรกันบ้าง และชาวต่างชาติเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ฉันเป็นคนอเมริกัน และฉันได้เดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมา ฉันไปกรุงเทพมหานคร อุดรธานี หาดราไวย์ ป่าตอง ฉันไปที่เมืองไทย เพราะทุกคนที่ฉันรู้จักและเคยมาที่เมืองไทย ต่างพูดถึงเรื่องต่างๆที่น่าหลงใหลในเมืองไทย ฉันหลงใหลในวัฒนธรรมเอเชียมาโดยตลอด ดังนั้น ฉันจึงตัดสินใจที่จะมาประเทศไทย ฉันรักผู้คน วัฒนธรรม อาหาร และที่สำคัญที่นั่นมีผู้หญิงสวย นี่ถือเป็นโบนัสเพิ่มเติมของฉันเลยก็ว่าได้ ฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะกลับไปที่นั่นเมื่อทุกอย่างดีขึ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ที่ 2 ฉันมาเมืองไทยครั้งแรก เพราะฉันต้องไปกับกองทัพสหรัฐอเมริกา เมื่อปี 1988 และเรือของเราไปเทียบท่าที่จังหวัดภูเก็ต ตอนนั้นฉันชอบที่นั่นมาก และฉันก็วางแผนที่จะกลับมาเร็วๆนี้เมื่อเกษียณอายุ และเช่นเดียวกันกับหลายๆคน ฉันชอบอาหารไทย วัฒนธรรม ผู้คนที่เป็นมิตร และความสวยงามของประเทศไทย เป็นสถานที่ที่สวยงามตระการตาเสียจริงๆ ยังไงก็ขอพระเจ้าอวยพรให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายได้โดยเร็ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ที่ 3 สิ่งที่ทำให้ฉันมาเมืองไทยในตอนแรกก็คือ สิ่งดีๆที่เพื่อนๆของฉันบอกเกี่ยวกับประเทศแห่งนี้ รวมถึงอัตราแลกเปลี่ยนที่ล่อตาล่อใจ ฉันเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา มันจึงทำให้ที่นี่เป็นสถานที่พักผ่อนราคาประหยัดสำหรับฉัน จนถึงตอนนี้ฉันได้ไปที่นั่น ที่เมืองไทยเพียงครั้งเดียว และฉันก็สามารถพูดได้เลยว่า ฉันตกหลุมรักกับผู้คนที่เป็นมิตรที่นั่นมากๆ และบรรยากาศ และการใช้ชีวิตที่สบายๆ ฉันชอบที่จะไปตลาดขายอาหารริมทาง เพราะฉันไม่จำเป็นต้องเช่ารถ เนื่องจากมีขนส่งหลากหลายรูปแบบ ทั้งรถตุ๊กๆ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง MRT รถไฟฟ้า BTS รถประจำทาง รถรับส่งแท็กซี่ธรรมดา และฉันก็เคยได้ยินมาว่ามี Uber และบริการอื่นๆที่คล้ายกัน อีกมากมายในการบริการคุณ ฉันชอบที่ฉันสามารถเดินไปตามถนนเพื่อดื่มเบียร์ เหมือนที่ฉันเคยทำที่ลาสเวกัส ฉันสามารถเขียนรายละเอียดอื่นๆ อีกมากมายที่นี่ได้อย่างไม่รู้จบ คอมเมนต์ที่ 4 นะครับ ฉันเคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยในช่วงเวลาหนึ่ง และจะกลับไปพักผ่อนพร้อมกับเกษียณอายุที่นั่น ฉันจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ต้องเดินทางออกจากที่นั่น ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง มันรู้สึกเหมือนมีคนมาฉีกหัวใจของฉัน ทำไมต้องเป็นประเทศไทย ฉันรักประเทศไทย อาหาร ภูมิอากาศ วัฒนธรรม ผู้คน สถานที่ท่องเที่ยว และอื่นๆอีกมากมาย ประเทศไทยปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างของฉันในคราวเดียว แล้วฉันจะต้องพูดอะไรอีกล่ะ มาถึงคอมเมนต์ที่ 5 นะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ฉันได้มาเที่ยวที่เมืองไทย ครั้งแรกฉันประทับใจอาหารที่นั่น ฉันชอบอาหารรสจัด ฉันอยากรักวัฒนธรรม ในฐานะที่ฉันเป็นนักโบราณคดี และนักมนุษยวิทยา ฉันจึงรู้ว่าอาหาร ผู้คน และวัฒนธรรมโดยรวมของเมืองไทย เป็นสิ่งที่ดึงดูดอย่างมากสำหรับฉัน คอมเมนต์ที่ 6 นะครับ ฉันหวังว่าจะได้ไปที่นั่นเร็วๆนี้ หรืออาจจะภายใน 2 ปีข้างหน้า ฉันไม่ใช่ชาวพุทธ ที่จะต้องปฏิบัติธรรม แต่ฉันปฏิบัติตามคำสอนมากมายของที่นั่นได้ แม่ชีชาวพุทธท่านหนึ่งที่มาจากประเทศไทย ได้ช่วยชีวิตพี่สาวของฉันที่แคนาดา ประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม ฉันเป็นคนมอนทรีออล แคนาดา การดูแลสุขภาพของฉัน ฉันจะจ่ายเงินให้กับแพทย์ชาวไทยเท่านั้น สำหรับการผ่าตัดของฉัน เนื่องจากมีศัลยแพทย์เพียงหนึ่งท่านเท่านั้น ที่ฉันไว้วางใจ ฉันจะไม่มีทางไว้วางใจแพทย์หน้าใหม่ที่มีประสบการณ์น้อย ในประเทศไทยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมากมายกว่าประเทศของฉัน ประเทศไทยคือดินแดนที่มีศัลยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญมากประสบการณ์ คอมเมนต์ที่ 7 นะครับ ฉันมาประเทศไทยครั้งแรก ตามคำแนะนำของตัวแทนท่องเที่ยวและเพื่อนของฉันที่แนะนำที่นี่ว่า เป็นจุดพักผ่อนที่แปลกใหม่ ฉันรู้จักประเทศไทยน้อยมากเมื่อก่อนหน้านั้น สิ่งแรกที่ทำให้ฉันว้าว มาพร้อมกับราคาอาหารที่ไม่แพง และเพื่อนของฉันก็พูดถูกว่ามันสมเหตุสมผล ฉันรู้สึกทึ่งกับความงดงามของศิลปะและสถาปัตยกรรมไทย และแม้แต่แผงขายของในตลาดเล็กๆที่เรียบง่ายที่สุดที่เขารวมตัวกันด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ภาษาไทยมีอะไรมากมายที่จะสอนโลกนี้เกี่ยวกับการขายสินค้า และการบริการลูกค้า มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี ที่จะได้พบและใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนคนไทย แม้ว่าบางช่วงเวลาที่ฉันอยู่ในเมืองไทยจะไม่ค่อยสดใสนัก แต่ฉันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง จากเพื่อนคนไทยของฉันที่ให้บริการฉันอย่างดี และเขามักจะพูดกับฉันว่าสบายๆไม่เป็นไร และอย่าลืมภาษาไทยที่ไพเราะที่สุดที่ทำให้คุณอิ่มท้องได้นั่นคือ ต้มข่าไก่นั่นเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่ 8 คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ผมมาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อนตอนรับราชการทหาร ผมต้องประจำการอยู่อุดรธานี ผมรักคนไทย พวกเขาปฏิบัติต่อผมดีมาก ปฏิบัติด้วยความเคารพ เป็นเวลากว่า 10 ปีแล้ว ที่ผมคิดว่าจะกลับไปที่เมืองไทยอีกครั้ง จากนั้นผมก็เห็นชายคนหนึ่งได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเมืองไทย เขาบอกให้ผมลองหาเพื่อนรู้ใจที่นั่นสักคน เขาพูดถูก ผมได้พบคู่หมั้นของผมที่นั่น ผมมาเมืองไทยเพื่อพบเธอ และเราทั้งคู่ก็พบคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันสำหรับชีวิตของเรา และทันทีที่ผมขายบ้านที่อเมริกาได้ ผมกลับมาเมืองไทยเพื่อแต่งงาน และซื้อบ้านอยู่ที่นั่นนั่นเอง คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ฉันจะให้คำตอบที่ตรงไปตรงมา ว่าฉันจะย้ายมาเมืองไทยในวันที่ 27 ธันวาคม เพราะค่าครองชีพของเมืองไทยถูกกว่ามากสำหรับชาวตะวันตกอย่างฉัน ผู้คนที่นั่นมีความจริงใจ และมันคือเรื่องจริงเมื่อเทียบกับชาวตะวันตก อาหารที่นั่นน่าทึ่งมาก และฉันคิดว่าผู้หญิงไทยก็ดึงดูดสายตาของฉันจริงๆ ฉันหมายถึงสาวมหาลัยนะไม่ใช่สาวบาร์ คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ ฉันมาเมืองไทย เพราะฉันต้องการให้ตัวเองที่เป็นคนขี้อาย เก็บตัวออกจากสถานที่เดิมๆ ฉันต้องการสัมผัสกับการอยู่ด้วยตนเอง เป็นระยะทางกว่า 1,000 ไมล์จากใครก็ตามที่รู้จักชื่อของฉัน หลังจากฉันใช้ชีวิต 2 เดือนในประเทศไทย ฉันต้องบอกก่อนว่าฉันเคยเดินทางไปทั่วเอเชียบ่อยครั้ง ฉันเคยไปเกือบทุกประเทศในเอเชีย แต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็ต้องกลับมาและตั้งรกรากในประเทศไทย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดึงดูดฉันเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ คอมเมนต์ที่ 11 นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยได้รับอิทธิพลทางพระพุทธศาสนาอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้ประเทศไทยปลอดภัยและเป็นมิตรกับนักเดินทาง มาเลเซียและอินโดนีเซีย ก็อาจจะมีธรรมชาติที่สวยงามเช่นกัน แต่ไม่สามารถแข่งขันกับประเทศไทยได้ เนื่องจากประเทศมุสลิมส่วนใหญ่ค่อนข้างเข้มงวดเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ฉันกำลังหมายถึงที่นั่น จะไม่มีหมู จะไม่มีเบียร์ ไม่มีชีวิตกลางคืน ส่วนสิงคโปร์ การใช้ชีวิตค่อนข้างดี แต่ที่นั่นค่อนข้างแคบและแพงเกินไป และมาถึงลาวกัมพูชาพม่า จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดโครงสร้างพื้นฐานก่อน และสุดท้ายเวียดนาม ในอนาคตเป็นดาวรุ่งดวงต่อไป คอมเมนต์ที่ 12 ฉันมาที่ประเทศไทยครั้งแรก เพื่อมาท่องเที่ยวกับเพื่อน 3 คน และได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างจากสวิตเซอร์แลนด์โดยสิ้นเชิง เราได้ไปเที่ยวกัน 4 สัปดาห์ จากกรุงเทพไปสามเหลี่ยมทองคำเหนือลาว และสุดท้ายที่ภูเก็ต ฉันหลงเสน่ห์เมืองไทยตั้งแต่ครั้งแรก และฉันบินมาเมืองไทยในปี 2544 ถึง 5 ครั้ง โดยครั้งสุดท้ายเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา น่าเสียดายที่ตอนนั้น ฉันได้รับใบอนุญาตทำงาน ในฐานะแพทย์ในคลินิกเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่คลินิกที่นั่นกลับปิดกิจการ ดังนั้นฉันจึงต้องกลับไปดำเนินการเรื่องใบอนุญาตอีก 1-2 ปี และเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด แต่จากการไปครั้งแรกนั้นเป็นที่ชัดเจนว่าสำหรับฉัน ฉันสามารถอยู่ที่นี่ได้ไปตลอดชีวิต กับเงินบำนาญชราภาพของฉัน ดังนั้นในปี 2556 ที่ผ่านมา ฉันได้อพยพมาที่นี่ครั้งที่2 และตอนนี้ฉันก็อาศัยอยู่ในพื้นที่สวยงามของปราณบุรี ร่วมกับคู่หมั้นของฉันเป็นเวลากว่า 5 ปี ฉันชอบทุกอย่างที่นั่น ที่ชอบมากที่สุดก็คือคนไทย อาหารไทย อากาศที่อบอุ่น และปรัชญาชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับที่นี่ คุณจะสามารถใช้ชีวิตในประเทศไทยได้อย่างมีความสุข คอมเมนต์ที่ 13 นะครับ ความจริงแล้ว ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับประเทศไทย และไม่ได้สนใจวัฒนธรรม และวัดวาอารามเลย ฉันแค่อยากหนีหนาวจากยุโรปเท่านั้นเอง ฉันคิดว่ากรุงเทพจะเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีทุ่งนา ปูปลา สัตว์เลี้ยง แน่นอนว่าฉันคิดผิด ที่นั่นมีอะไรมากมายที่ฉันคาดไม่ถึง แต่น่าเสียดาย ที่ครึ่งปีต่อมาฉันต้องเจอกับปัญหาสุขภาพ กับโรคหลอดเลือดสมอง และลงเอยด้วยการเป็นผู้พิการ ฉันนั่งรถเข็นหลายๆคนบอกกับฉันว่า ฉันจะไปที่นั่นไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้หมอของฉันบอกว่า ฉันก้าวหน้ามากเกี่ยวกับการกายภาพบำบัด ฉันจะกลับไปที่นั่นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน มาถึงคอมเมนต์ที่ 14 นะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าคำตอบที่ชัดเจนของทุกคนในตอนแรกก็คือ อาหารที่น่าสนใจ สภาพอากาศ และวัฒนธรรมที่อบอุ่น หากมองลึกลงไปอีก คุณจะพบว่าความเป็นอยู่ของคนไทยจะเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนา และสิ่งเหล่านี้หล่อหลอมชีวิตของคนไทยมาโดยตลอด โดยทั่วไปฉันรู้สึกถึงความเคารพซึ่งกันและกัน ในทุกระดับ ทั่วทั้งสังคมไทย กับการยอมรับว่าผู้คนแตกต่างกัน และคุณไม่ควรตัดสินคนที่รุนแรง เพราะชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย หากคุณไม่เคารพคนอื่น และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันรักประเทศไทย เพราะความเป็นอิสระ สภาพอากาศ ทิวทัศน์ชายหาด และความเป็นมิตรของผู้คน นอกจากนี้ที่นี่ยังคงปลอดภัย และราคาที่สามารถแข่งขันได้ด้วยร้านอาหาร และโรงแรมหลายพันแห่งสำหรับทุกงบประมาณ ก่อนจบคลิปผมฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า เพื่อนๆคิดว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย เขาจะพูดถึงอะไรมากที่สุดครับ เกี่ยวกับเมืองไทย ระหว่างอาหารไทย หรือความเป็นมิตรของคนไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด ข่าวสารที่ผมนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้าย หากมีอะไรที่ผิดพลาดหรือล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ